รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Home Buyers Group
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่ Home Review เจาะลึกเรื่องบ้านกับผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพค่ะ
พบกับเราสองคนได้ทุกบ่ายวันเสาร์เวลาดีๆ อย่างนี้นะครับ ทาง TN24 ผมสุเมธสุมงคลครับ
และนายวรวิตาจันหุนค่ะ
คุณผู้ชมครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่เมืองพัทยา
ใช่แล้ว
ซึ่งเมืองพัทยานี้ทุกคนก็รู้จักกันดีนะแนนว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวที่โด่งดังระดับโลกเลยก็ว่าได้
จริง
สำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมผมจะพาแนนกับคุณผู้ชมไปรีวิวโครงการคอนโดมิเนียมแบบ high rise ซึ่งอยู่มีทำเลที่ตั้งที่โดดเด่นมากคืออยู่กลางเมืองพัทยาเลย
ว้าว
แล้วก็มีที่ตั้งอยู่ห่างจากชายหาดพัทยาเพียง 350 เมตรเท่านั้น
โอ้โห
ยิ่งกว่านั้นยังอยู่ใกล้กับเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยา
โอ้โห คือจะบอกว่าอยู่ใกล้ทั้งชายหาด อยู่ใกล้ทั้งตัวเมืองแหล่งความเจริญด้วย
ถูกต้อง
พูดขนาดนี้แล้วต้องแนะนำหน่อยดีกว่าค่ะว่าวันนี้เนี่ยเรามารีวิวโครงการชื่ออะไร
สำหรับโครงการที่พี่จะพาแนนคุณผู้ชมไปรีวิววันนี้ชื่อว่าโครงการเซ็นทริคซีพัทยา
ชักอยากจะเห็นแล้วล่ะค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับความสำคัญที่พัทยาแห่งนี้กันหน่อยดีกว่านะคะ ในช่วงของ Location Review ค่ะช่วงของ Location Review วันนี้ค่ะ เราจะมาทำความรู้จักนะคะกับย่านของพัทยากลางค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะเรามารีวิวโครงการ Centric C พัทยานั่นเองค่ะสำหรับโครงการนี้อย่างที่พี่เมธบอกตั้งแต่ตอนเปิดรายการมาเลยนะคะว่าโดดเด่นมากๆในเรื่องของ location ค่ะ เพราะว่าเรียกว่าเป็นคอนโดมิเนียมโครงการใหม่นะคะ เพียงแค่โครงการเดียวเท่านั้นเองนะคะที่ตั้งอยู่บนถนนนะคะพัทยาสาย 2 แล้ว location ของเขาเนี่ยก็คืออยู่ตรงกึ่งกลางนะคะระหว่างเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาแล้วก็บิ๊กซีพัทยาเหนือนั่นเองค่ะ เรียกว่าอยู่ใจกลางของพัทยาเลยก็ว่าได้
ทีนี้ก่อนที่เราจะมาคุยในเรื่องของการเดินทางมาโครงการนั่นแน่เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการเดินรถที่พัทยากันนิดนึงก่อนละกัน
ค่ะ
เพราะว่า
ดีเลยค่ะ
อย่างที่เราทราบกันดีว่าพัทยาเป็นเมืองท่องเที่ยวถูกไหมแล้วก็
ใช่ค่ะ
มีผู้คนมาท่องเที่ยวในพัทยาเนี่ยทุกวันไม่ใช่เฉพาะเสาร์อาทิตย์เพราะฉะนั้นการจราจรในพัทยาเนี่ยช่วงตั้งแต่เที่ยงไปบ่ายๆจนถึงค่ำเนี่ยจะมีความติดขัดค่อนข้างมาก
อืม ค่ะ ถูกต้องเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมืองพัทยาเขาเลยมีการจัดรถให้มีการเดินรถแบบทางเดียวให้พัทยาสายหนึ่งเนี่ยเป็นวันเวจากพัทยาเหนือ วิ่งไปจนถึงพัทยาใต้เป็นวันเวนะสวนกลับไม่ได้พัทยาสาย
ค่ะ
2 ก็จะเป็นจากพัทยาใต้วิ่งมาทางพัทยาเหนือก็จะเป็นวันเวเหมือนกันนะในส่วนพัทยาสาย3เนี่ยก็จะเป็น2ทางสวนกันได้เป็น
อืม ค่ะ
two way
ปกติกางแผนที่ดูก็จะเห็นอยู่แล้วว่าไม่ว่าจะเป็นพัทยาสาย1สาย2สาย3เนี่ยการจัดวางผังคือเขาง่ายมากๆก็คือว่าขนานกันไปเลยเพราะฉะนั้นถ้าจะมาถึง location ตรงนี้เนี่ยจะวิ่งจากพัทยาเหนือพัทยากลางพัทยาไหนก็ได้ง่ายหมดเลยทางเลือกเยอะแยะมากมาย
ใช่ ทีนี้เรามาคุยกันเรื่องของการเดินทางจากกรุงเทพบ้างดีกว่าเพราะว่าเราติดคุณผู้ชมไว้
ได้เลยค่ะ อืม
มีทางเลือก2ทางเลยหลักๆที่จะจากกรุงเทพมาพัทยาเนี่ย
ค่ะ
ทางเรื่องแรกเลยก็คือเราใช้เส้นบุรพาวิถีจากบางนาตราดเนี่ยแหละแล้วก็วิ่งมาเมืองชลเลยหรือว่าจะจากพระราม
ใช่ ค่ะ
9เราก็ใช้มอเตอร์เวย์เลย
อืม
แล้วก็จากบุรพาวิถีเนี่ยจะมาเชื่อมกับมอเตอร์เวย์ตรงเมืองชลนี่แหละ
ค่ะ
แล้วจากนั้นเราก็ใช้เส้นมอเตอร์เวย์เนี่ยวิ่งตรงเข้าสู่พัทยาเลยซึ่งมอเตอร์เวย์เนี่ยจะวิ่งเข้าสู่พัทยากลาง
ถูกต้อง
นะพอเราเข้าสู่พัทยากลางแล้วนะครับเราก็ใช้เส้นพัทยากลางเนี่ยวิ่งตรงมาที่พัทยาสาย2เลยซึ่งอย่างที่บอกว่าพัทยาสาย2เนี่ยก็จะเป็นทิศทางวันเวย์จากพัทยากลางมาพัทยาเหนือเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถพอถึงพัทยาสาย2เนี่ยเราก็ชิดขวาได้เลยแล้วก็เลี้ยวขวา
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เข้าสู่เส้นพัทยาสาย2 จากนั้นเนี่ยเราวิ่งมาแค่350
ค่ะ
เมตรเอง
อืม
ก็จะถึงตัวโครงการแล้วเพราะตัวโครงการเนี่ยอยู่ทางขวามือ
ค่ะ
ของถนนเส้นพัทยาสาย2ถ้าเราวิ่งมาจากพัทยากลางนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอวิ่งมา350
อืม ค่ะ
เมตรเนี่ยจะเห็นด้านหน้าโครงการชัดเจนเลยแล้วก็เลี้ยวเข้าโครงการมาเลยสะดวกมาก
โอ้โฮสะดวกมากๆจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็จะบอกว่าสำหรับตรงนี้นะคะอย่างที่เราบอกอยู่แล้วว่าด้วยความที่เป็นใจกลางนะคะของพัทยาเลยเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกหรือว่าแหล่งชอปปิงต่างๆเนี่ยที่นี่ก็จัดเต็มมากๆอย่างที่เราบอกตั้งแต่แรกแล้วนะคะที่ใกล้ๆเลยเนี่ยอยู่กึ่งกลางเนี่ยคือจะมีเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาแล้วก็มีบิ๊กซีพัทยาเหนือ นอกจากนี้ก็จะมีโลตัสพัทยาเหนือด้วยแล้วก็มีบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าที่พัทยากลางอีกด้วยแล้วก็นอกเหนือจากนี้นะนอกเหนือจากพวกห้างต่างๆแล้วเนี่ยพวกร้านค้าหรือว่าอะไรต่างๆบันเทิงโอ้โหเพียบตลอดทั้งวันทั้งคืน
ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการรักษาพยาบาลมั่งเผื่อเรามาพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็เกิดไม่สบายกระทันหันขึ้นมา
ไม่ใช่มีแค่บันเทิงอย่างเดียวว่าอย่างนั้น
ใช่ ก็คือในช่วงของพัทยากลางเนี่ยจะมีโรงพยาบาลดังอยู่2โรงพยาบาลก็คือโรงพยาบาลพัทยาอินเตอร์กับโรงพยาบาลพัทยาเมโมเรียลซึ่งอยู่ใกล้ๆกับโครงการเลยนะหรือว่าถ้าจะเอาโรงพยาบาลใหญ่กว่านั้นมีบริการทุกรูปแบบแบบครบวงจรแบบกรุงเทพเลยก็มีที่พัทยาเหนือตรงถนนสุขุมวิทชื่อว่าโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาซึ่งเป็นโรงพยาบาลดังจากกรุงเทพเลยล่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม โอ้โฮเรียกว่ามีครบจริงๆนะคะสำหรับพัทยานะคะทั้งในแง่ของการเดินทางความสะดวกสบายนะคะแล้วก็แหล่งชอปปิงแม้แต่เรื่องของรักษาดูแลสุขภาพก็มีให้ครบเลยนะคะแต่ว่าในช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวต้องไปดูกันดีกว่านะคะว่าสำหรับโครงการนี้ Centric C เนี่ยทาง SC Access เนี่ยนะคะเขาเตรียมความพร้อมอะไรไว้ต้อนรับให้กับผู้อยู่อาศัยกันบ้างนะคะพักสักครู่ช่วงหน้าติดตามกันต่อในช่วงของ Project Review ค่ะ มาแล้วค่ะกับช่วงของ Project Review นั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กันที่ sales office นะคะของโครงการ CENTRIC SEA พัทยานั่นเองค่ะ ซึ่งเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยแนนให้ข้อมูลคุณผู้ชมก่อนแล้วกันนะคะว่าสำหรับโครงการที่นี่เนี่ยนะคะ CENTRIC SEA พัทยาเนี่ยก็คือคอนโดมิเนียมตากอากาศนะคะชิลๆกันได้เลยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วทั้งหมดเนี่ยนะคะโครงการเนี่ยคือเขาจะมีอยู่ 3 อาคารด้วยกัน
อืม
โดยจะเป็นแบบ High Rise นะคะ2อาคาร แล้วอีก 1 อาคารเนี่ยก็คือจะเป็นแบบ Low Rise พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยนะคะของโครงการนี้นะคะอยู่ประมาณ 6 ไร่กว่าๆ แล้วก็มีจำนวนของยูนิตทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 999 เลยคือ 999 ยูนิต โดยจะแบ่งเป็นส่วนของตึก A นะคะตึกที่1เนี่ยก็คือจะมีอยู่ 451 ยูนิต ตึกที่2นะคะจะมี 463 ยูนิต แล้วก็ส่วนตึกที่ 3 ที่เป็นตึกของตึก C ที่เป็น low rise เนี่ยจะมีอยู่ 85 ยูนิตค่ะ
ทีนี้ก่อนที่เราจะเข้าไปในเรื่องของการจัดวางผังโครงการเนี่ยเรามาดูในส่วนของรูปลักษณ์โครงการกันก่อน
ค่ะ ได้เลยได้เลย
ตัวของโครงการเนี่ยออกแบบในสไตล์ที่เรียกว่าเป็นโมเดิร์นร่วมสมัยนะ
อืม
พอเราเข้ามาในโครงการเนี่ยตึกแรกที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นอาคาร A
อ๋อสูงสุด
ซึ่งถือเป็นอาคารที่สูงที่สุด
อืม
ในโครงการทั้งหมดอาคาร
ค่ะ
A เนี่ยจะสูงทั้งหมด 44 ชั้นนะ
อืม
แล้วก็ตัวอาคารเนี่ยจะวางเป็นลักษณะตั้งฉากกับถนนพัทยาสาย2นะ
อ๋อ นี่ถนนปุ๊บ อาคารจะอยู่อย่างนี้
เพราะนั้นเมื่ออาคารตั้งฉากกับถนนพัทยาสาย 2 แล้วเนี่ย
ค่ะ
ด้านที่จะมองเห็นทะเลเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ด้านเลย ถัดมาก็จะเป็นอาคาร
ค่ะ
B
ค่ะ
อาคาร B เนี่ยตัวอาคารจะวางในแนวขนานกับถนนพัทยาสาย 2 เพราะฉะนั้นตัวอาคาร
อ๋อนี่สบายเลย
B เนี่ยจะมีห้องในทิศตะวันตกกับทิศตะวันออก ก็คือทิศตะวันตกของห้องอาคาร
ค่ะ
B ทั้งหมดเนี่ย
เต็มเต็มเลยทั้งด้านเลยฟึบ
ใช่เห็นทะเลเต็มๆเลยทั้งด้าน ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเห็นเป็นวิวทางภูเขาเข้าไปทางเมืองนะแล้วเลยออกไปก็จะเป็นภูเขาก็เปิดโล่งไปเลย
อืมก็สวยเหมือนกัน
เพราะว่าจะไม่มีตึกสูงบังนะ
ค่ะ อืม
ถัดจากอาคาร B มาก็จะเป็นอาคาร C ซึ่งอาคาร C เนี่ย layout ของอาคาร C จะวางอยู่ด้านหลังของอาคาร B แล้วก็วางในลักษณะของขนานกับถนนพัทยาสาย
ค่ะ
2 เหมือนกันคือขนานกับอาคาร B นะ
อืม ค่ะ
อย่างที่บอกว่าทิศตะวันตกคือทางทะเลถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่ออาคาร
ค่ะ
C อยู่ด้านหลังอาคาร B เนี่ย
ค่ะ
อาคาร B ทั้งหมดเนี่ยก็จะบัง
อ๋อ
แดดในช่วงบ่ายให้กับอาคาร C เพราะอาคาร C นี่สูงแค่
โอ้
7 ชั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาคาร C นอกจากจะได้เรื่องของความร่มอยู่สบายแล้วเนี่ยยังมีความเป็นส่วนตัวก็คือจุดขายของอาคาร
อืม
C หลักๆเลยก็คือในเรื่องของความ private
อ๋อ ก็คือแต่ละตึกก็จะมีจุดขายที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนเนี่ยชอบการพักอาศัยอยู่ในวิว่แบบไหนหรือว่าลักษณะแบบไหนนะคะ
ถูกต้อง ใช ใช่
คราวนี้พูดในส่วนของพื้นที่จอดรถบ้างดีกว่านะคะสำหรับสัดส่วนของพื้นที่จอดรถที่นี่เนี่ยก็มีอยู่ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือตีว่า
อืม
30%
อือฮึ
นะคะ โดยจะแบ่งเป็นส่วนของตึก A กับตึก B ซึ่งเป็นตึกสูงเนี่ยจะมีที่จอดรถอยู่ส่วนของชั้น
อืม
1 ชั้น 2 ส่วนของตึก C เนี่ยจะมีมากหน่อยตึก C จะมีตั้งแต่ชั้น 1 ถึงชั้น 3 เลย
อ๋อหนึ่งก็แนนบอกคุณผู้ชมไปว่า 30% ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่
ใช่ค่ะ
30% เองเนี่ยยังไม่รวมจอดซ้อนคัน เพราะฉะนั้นพอจอดซ้อนคันแล้วเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะขึ้นมาอีก
อ๋อ โอ้
2-3% นะอย่างต่ำนะ
โอ้เยี่ยมเลย ค่ะ
และที่สำคัญก็คือเนื่องจากว่าที่นี่เนี่ยเป็นโปรเจกต์ในลักษณะของคล้ายๆรีสอร์ทต่างจังหวัด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่เหมือนกับคอนโดอยู่พักอาศัยแบบในกรุงเทพที่จะเปอร์เซ็นต์ที่จอดรถจะต้องสูงหน่อยเพราะว่าจะมีคนอยู่ประจำ
อืม อืม ถูกต้อง
ที่เนี่ยจะไม่ค่อยมีคนอยู่ประจำเนื่องจากการมาใช้คอนโดเนี่ยอาจจะมาสลับกันใช้ เพราะฉะนั้นที่จอดรถขนาดนี้ไม่น่าจะมีปัญหา
ใช่ เยี่ยมเลย คราวนี้นะคะเรามาพูดกันถึงเรื่องของ Facility กันบ้างดีกว่า เห็นบอกว่าที่นี่เนี่ยจัดเต็มมากๆ แต่ว่า 3 ตึกแบบนี้เนี่ยคอนเซปต์ของเขานี่เป็นยังไงบ้าง Facility
อาคารเนี่ยจะมีคอนเซปต์ในการดีไซน์ Facility เนี่ยแตกต่างกันด้วยเพื่อให้
อ๋อ
ผู้ที่อยู่ในอาคารแต่ละอาคารซึ่งสลับกันใช้ได้เนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนบรรยากาศ
ค่ะ โอ้โห
ไม่ให้ซ้ำซากกับแนวคิดของการใช้ Facility แบบเดิมๆนะเริ่มจากตึก
เหรอคะ
A ก่อนนะ ตึก A เนี่ยเขาใช้คอนเซปต์ว่า
ค่ะ
Sun and Star
อืม
Sun and Star เนี่ยคอนเซปต์ก็คือว่าเขาจะดีไซน์เป็น sunken อยู่ตรงริมสระน้ำ sunken นี่ก็คือเป็นหลุม
อืม
ซึ่งจะมีรูปทรงเป็นลักษณะของดวงดาว แล้วก็เป็นของพระจันทร์เสี้ยว
อ๋อ
สามารถที่จะนั่งอยู่ใน sunken เนี่ยแล้วก็ enjoy กับบรรยากาศของสระว่ายน้ำแล้วก็มุมมองรอบๆได้
ว้า ว อืมอันนี้คือของตึก A
ตึก A ใช่
ไฮโซ
ทีนี้เรามาถึงตึก B ตึก B เนี่ยเขาดีไซน์คอนเซปต์เป็น
ค่ะ
Sea and Sail ก็คือเป็นทะเลแล้วก็เรือใบ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
โห
ในบรรยากาศของการดีไซน์ส่วนกลางที่อยู่บนยอดตึก B เนี่ย
ค่ะ
ก็เมื่อเราเข้าไปเราก็จะได้บรรยากาศความเป็นทะเล แล้วก็มีรูปทรงของใบเรือเรือใบที่จะ
อ๋อ
ได้บรรยากาศเหมือนกับว่าเราได้ล่องอยู่ในทะเลนะ
โอ้โหสุดยอดมาก
สุดท้าย
ตึก C ก็มี
ในตึก C คอนเซ็ปต์ของตึก C ก็จะเป็นคอนเซปต์ที่เรียกว่า Sand and Beach ก็คือเป็นคอนเซปต์ของ
อืม
Facility ที่เหมือนกับอยู่ในเกาะส่วนตัว แล้วก็ได้สัมผัสกับหาดทรายและท้องทะเลที่มีความเป็นส่วนตัวสูง
ค่ะ อื
อันนี้คือคอนเซปต์ของตึก
ม
C
ค่ะก็อย่างที่พี่เมธบอกเลยว่าจะอยู่ตึกไหนก็แล้วแต่เนี่ยแต่ก็สามารถที่จะสลับหมุนเวียนใช้พื้นที่ส่วนกลางหรือว่า Facility ของตึกอื่นได้หมดเลยนะคะจากความแตกต่างกันนะคะของ
เปลี่ยนบรรยากาศได้ใช่ใช่
Facility แต่ละตึกเนี่ยเดี๋ยวมาแนะนำภาพรวมๆอีกทีนึงดีกว่าว่าแต่ละตึกเนี่ยจะมีอะไรจัดให้บ้างนะคะในส่วนของ Facility สำหรับตึก A แล้วก็ตึก B คุณผู้ชมค่ะอย่างที่พี่เมธบอกไปว่า Facility ก็จะอยู่ที่บริเวณชั้น บนสุดเลยนะคะเพื่อให้สามารถเปิดรับทิศทางนะคะของวิวสวยๆทะเลเนี่ยได้แบบเต็มที่นะคะซึ่งก็จะมีทั้งส่วนของ Sky Fitness Sky Lounge นะคะแล้วก็มี Sky Infinity Edge Pool ด้วยเขายังมีอีกพื้นที่อีกส่วนหนึ่งนะคะที่จัดให้เป็น Roof Garden ด้วยสำหรับตึก A ตึก B เนี่ยก็คือบริเวณของชั้น 3 ซึ่งจริงๆเนี่ยจะสังเกตว่าคือฐานตึกเนี่ยอย่างที่บอกว่าชั้น
อืม
1 ชั้น 2 ของตึก A ตึก B เนี่ยจะเป็นลานจอดรถอยู่แล้ว
อ่า
ก่อนที่จะเป็นส่วนของที่อยู่อาศัยเนี่ยค่ะส่วนชั้น 3 ที่ยื่นออกมาเนี่ยก็คือใช้พื้นที่ทั้งหมดน่ะเป็นสวนกว้างๆเลยนะ
อืม
ใหญ่มากๆ สามารถ take view สวยๆได้สบายเลยสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติได้เต็มที่นะคะแล้วก็ในส่วนของตึก C ค่ะตึก C ที่พี่เมธบอกไปว่าก็มีพื้นที่ส่วนกลางให้เหมือนกันซึ่งอยู่บริเวณของชั้น
อืม
4 นะคะตรงนี้ก็จัดเต็มให้ด้วยนะคะทั้งฟิตเนสนะคะสระว่ายน้ำแล้วก็มีสวนสวยๆให้เช่นกันค่ะ
อือหือ
อืม
ทีนี้เรามาดูในแง่ของการรักษาความปลอดภัยบ้าง แต่ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะย้ำคุณผู้ชมนะครับ
อืม
เกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ
การจดนิติเป็นนิติเดียวทั้งโปรเจกต์ก็คือว่าทั้ง
เดียว อืม
3 อาคารเนี่ยเป็นนิติเดียวเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่ได้ประโยชน์สำหรับผู้พักอาศัยสามารถที่จะใช้ facility ของอาคารต่างๆได้
ร่วมกันได้หมด
เพราะว่าเมื่อเป็นนิติเดียวกันเนี่ยก็เราก็เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ร่วมกัน
อืม ใช
ทั้ง 3 อาคารเลย
่
เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนกลางของแต่ละอาคารเนี่ยเราสามารถใช้ได้
ค่ะ
ทีนี้มาดูในเรื่องของการ
ค่ะ รักษาความปลอดภัย
รักษาความปลอดภัยนะก็ที่นี่เนี่ยนอกจากจะมีเรื่องของ
ค่ะ
Key Card Access ที่จะเข้าออกโครงการในส่วนของล็อบบี้เนี่ยจะต้องใช้แล้วเนี่ย
ค่ะ
ลิฟต์ก็เป็นระบบล็อกชั้น แน่นอนว่าเราสามารถจะขึ้นไปได้เฉพาะชั้นที่เป็นชั้นที่เราพักอาศัย
ว้าวเยี่ยมยอด
แล้วก็ในส่วนของ
อืม
Facility เท่านั้น ส่วนชั้นอื่นนี้เราก็ไม่มีสิทธิ์ถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นเจ้าของห้องนะ
อืม อ
นือกจากนั้นเนี่ยโดยภาพรวมของโครงการเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่รปภรักษาความปลอดภัยเข้มงวดอยู่แล้วมี
ม
CCTV ที่ดูแลความปลอดภัยในทุกพื้นที่ที่เป็นจุดที่น่าจะล่อแหลมต่อการที่ตรวจตราจากเจ้าหน้าที่รปภก็จะมี
ค่ะ ค่ะ
CCTV คอยตรวจตราอีกชั้นหนึ่งด้วย
อื มก็เรียกว่าจัดเต็มนะคะตามมาตรฐานของ SC Access เขาจริงๆค่ะแต่ว่าช่วงหน้านะคะได้เวลาที่เราจะมาเปิดชมห้องตัวอย่างกันแล้วค่ะมาดูกันหน่อยว่าดีไซน์เนี่ยจะออกแบบมาได้ตอบโจทย์กับการเป็นคอนโดมิเนียมตากอากาศได้ขนาดไหนนะคะพักสักครู่ช่วงหน้าติดตามกันต่อกับช่วงของ Product Review ค่ะ
Home Buyers Guide TV สถานีเพื่อคนซื้อบ้านและคอนโด หนึ่งเดียวบน YouTube Channel แหล่งรวมคลิปวิดีโอ เพื่อการเลือกซื้อบ้านคอนโดที่หลากหลายที่สุด ชมย้อนหลังรายการ Home Buyers Guide และ Home Review พร้อมคลิปความรู้ที่น่าสนใจ แค่พิมพ์ www.youtube.com/tvhomebuyer Home Buyers Guide TV สถานีเพื่อคนซื้อบ้านและคอนโด พร้อมให้คุณได้ชมแล้ววันนี้ทุกที่ทุกเวลา
วิเคราะห์เจาะลึกศักยภาพของทำเลที่อยู่อาศัย ระบบโครงข่ายถนน ทางด่วน รถไฟฟ้า และภาพรวมตลาดที่อยู่อาศัยในทำเล เพลิดเพลินกับงานดีไซน์ของโครงการที่อยู่อาศัยที่น่าสนใจ พร้อมข้อมูลประกอบการตัดสินใจซื้ออย่างรอบด้าน ทำเลไหนเด่นโครงการไหนดี พบกันได้ที่ Home Buyers Guide รายการโทรทัศน์เพื่อคนซื้อบ้านและคอนโดครับ ทุกวันอาทิตย์บ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งทาง TNN 24
Home Buyers Guide เชียงใหม่ หลากหลายสาระเพื่อการเลือกซื้อที่อยู่อาศัยในเมืองเชียงใหม่ ครบถ้วนรอบด้าน ทั้งข่าวสารสำคัญที่ควรทราบ รายงานสภาพทำเล ข้อมูลโครงการที่อยู่อาศัย แหล่งท่องเที่ยว และย่านช้อปปิ้งที่น่าสนใจ ถ้าคุณกำลังจะซื้อที่อยู่อาศัยต้องไม่พลาด Home Buyer Guide เชียงใหม่ หนึ่งเดียวของนิตยสารเพื่อการเลือกซื้อที่อยู่อาศัยเมืองเชียงใหม่ พบกันบนแผงหนังสือทุกต้นเดือน
เป็นไงแนน
โอ้ สวยมากน่าอยู่มาก มาแล้วคุณผู้ชมคะกับช่วงของ Product Review นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาชมห้องตัวอย่างกันนะคะ กับโครงการ CENTRIC SEA พัทยานั่นแหละค่ะ ซึ่งจริงๆ แล้วเดี๋ยวบอกก่อนว่าห้องที่นี่เนี่ยก็จะมีให้เลือกอยู่ 3 แบบหลักๆ ก็คือเริ่มตั้งแต่
อืม
one bed นะคะ 1 ห้องนอนก็จะมีขนาดตั้งแต่ 27.5 นะคะ ไปจนถึง 40.5 ตารางเมตร ขยับขึ้นมาก็จะเป็น two bed หรือว่า 2 ห้องนอนนะคะ ซึ่งจะมีไซส์ตั้งแต่ 57.5 นะคะ ถึง 67.2 ตารางเมตรส่วนอีกหนึ่งแบบก็คือแบบ
อืม
3 ห้องนอนเลยนะคะ ซึ่งจะมีไซส์ก็คือ 96.6 ตารางเมตรค่ะ แต่สำหรับห้องที่เรามารีวิววันนี้เนี่ยก็คือห้องที่เห็นบอกว่ามีพื้นที่ขายเยอะที่สุดเลย เพราะว่าขายดีสุดเลยนะคะก็คือจะเป็นห้องแบบ
อืมใช่
one bed นะคะ 1 ห้องนอน พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยก็คืออยู่ที่ 34.7 ตารางเมตรค่ะ
อืมก็จากที่ถามน้องเซลล์มานะน้องก็บอกว่าห้องแบบเนี้ยซึ่งโครงการจัดเตรียมไว้เป็นท้ายที่มีมากสุดเนี่ยและปัจจุบัน่เนี้ยก็ยังเหลืออยู่พอสมควรนะสำหรับเพราะว่าตึกมันเริ่มเสร็จแล้ว
อืม ใช อืมดีเลย ว่านะว่ามันดูน่าอยู่สุดอะ
แล้วก็มีในทุกตำแหน่งเลยอย่างที่เราบอกว่าไม่ว่าจะเป็นตึก
ค่ะ
A ตึก B หรือว่าตึก C ในตำแหน่งที่ยังเห็นทะเลก็ยังมีอยู่นะสำหรับห้องนี้ซึ่งห้อง
อา ว้าวเยี่ยมเลย
นี้ที่เราจะพาคุณผู้ชมมารีวิวเนี่ยเป็นห้อง 34.7 เป็นห้อง
ค่ะ
Type 1 Bedroom นะ
อืม
ห้องนี้มีจุดเด่นทั้งหมด 3 เรื่องด้วยกันแนน
คือยังไงคะ
นะ เรื่องแรกเลยก็คือในเรื่องของการจัดวาง layout ที่เป็นลักษณะห้องทรงลึก เราจะเห็นว่าพื้นที่ที่เรายืนอยู่เนี่ยเป็นพื้นที่ในส่วนของครัวต่อเนื่องมาส่วนของรับประทานอาหาร
ค่ะ อืม
พอเป็นห้องทรงลึกเนี่ยพื้นที่ตรงนี้จะกว้าง ถัดมาในส่วนของพื้นที่นั่งเล่นก็จะต่อเนื่องมาเลย ส่วนที่เป็นที่เรียกว่าเป็นจุดเด่นเลยก็คือว่าในส่วนของช่องแสงที่เป็นกระจก เปิดออกสู่ระเบียงเนี่ยโครงการก็ดึงลงมาให้ถึงพื้นเลยเพื่อจะได้เป็นพื้นที่ที่ต่อเนื่องดูเหมือนกับเวลาเรานั่งอยู่เราจะต่อเนื่องไปจนถึงระเบียงได้แล้วก็
ค่ะ อืม ใช่ถูกต้อง
ความรู้สึกที่จะสัมผัสกับวิวข้างนอกเนี่ยก็จะได้เต็มที่ขึ้นจากช่องแสงขนาดใหญ่
อืม
จุดที่
ค่ะ
2 ก็คือว่าผนังที่กั้นระหว่างในส่วนของพื้นที่ service กับพื้นที่นั่งเล่นแล้วก็
ห้องนอน
ตัวของห้องนอนเนี่ยโครงการเลือกใช้เป็นผนังกระจก
ใช่ตรงนี้นันชอบมากเลยทำให้ห้องดูกว้างมาก
นะตัวนี้นะ ใช่แล้วก็เป็นผนังกระจกนี่คือ
อ๋อยสามบาน
ทั้งใช่ทั้งชิ้นเลย3บานเพื่อให้การเปิดเนี่ย
เวลาเปิดแล้วเปิดได้สุด
ใช่สามารถจะมีพื้นที่ที่ต่อเนื่อง combine space ระหว่างในส่วนของห้องนอนกับส่วนของ
โอ้ยดี ใช่
นั่งเล่นเนี่ยได้อย่างเต็มที่
กว้างมาก
จุดเด่น ที่ 3 ที่พี่ถือว่าเป็นจุดเด่นของห้องนี้เลยนะก็คือว่านอกจากวางในส่วนของพื้นที่เตียงแล้ว
ค่ะ ค่ะ
มันยังเหลือพื้นที่ที่จะทำเป็น daybed
อื
นะเห็นไหม
มใช
ซึ่งฟังก์ชัน
่
daybed เนี่ยเราสามารถที่จะพักผ่อนอ่านหนังสือชิลๆสมมุติเราตื่นมาตอนเช้ายังไม่อยากจะออกจากส่วนพื้นที่ห้องนอนไปอยู่ในส่วนพื้นที่อื่นอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะนั่งเล่น
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่านหนังสือชิลๆหรือว่ารับประทานอาหารเบาๆหรือว่าจิบกาแฟก็ได้แทนที่เราจะย้ายไปอยู่ในส่วนของพื้นที่ที่เป็นห้องรับแขกเราก็ยังไม่ต้องเป่ลี่ยนอิริยาบถหรือว่าชุดเสื้อผ้าอะไรก็สามารถจะนั่งเป็น
อืม ใช อืม
daybed
ความรู้สึกแนนนะพี่เมธด้วยความที่เหมือนกับ space ของห้องที่เป็นไซส์ 34.7 เนี่ยด้วยความกว้างของเขาซึ่งก็เยอะอยู่แล้วด้วย
อืม อืม
พอเข้ามายืนตรงนี้เนี่ยคือถ้าไม่บอกว่าเป็นทรงลึกก็จะเดาไม่ถูกว่าเอ๊ะตกลงเป็นทรงลึกหรือทรงกว้างเพราะว่ามันพื้นที่ทุกอย่างมันแบบจัดเต็มหมดเลยอะ
อ่า คิดว่าโครงการเนี่ยออกแบบได้ระหว่างกว้างคูณยาวของ shape ของห้องเนี่ยได้ค่อนข้างลงตัวทำให้นายรู้สึกได้ว่าแม้จะเป็นทรงที่ค่อนข้างที่จะลึกมากกว่ากว้างเนี่ยแต่เราไม่รู้สึกใช่ไหมอืม
สมดุลเนาะ อืม ใช่ โอ้โหแบบดีมากเลย
งั้นเราไปดูในส่วนห้องน้ำ
ดูห้องน้ำบ้างดีกว่า ชมรายละเอียดต่างๆกันไปทั้งหมดแล้วนะคะมาถึงตอนนี้ก็เป็นเรื่องราวของราคากันแล้วคุณผู้ชมค่ะกับคอนโดมิเนียมที่นี่นะคะราคาเริ่มต้นค่ะอยู่ที่2ล้านบาทเท่านั้นเองนะคะซึ่งถ้าหากว่าเราคำนวณออกมานะคะพี่เมธเป็นต่อตารางเมตรเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 70,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าจะบอกคุณผู้ชมว่าในราคานี้นะคะเป็นราคาที่เขานำเสนอเนี่ยเป็นห้องแบบ fully furnished เลยก็คือทุกอย่างที่เราเห็นตอนที่เรามารีวิวกันเนี่ยนะคะได้ไปหมดเลยนี่กระจกก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นโซฟาแม้แต่ built-in ครัวตกแต่งทุกอย่างให้ตามนี้หมดเลยคุณผู้ชมค่ะแล้วก็นอกจากนี้ยังมีเครื่องปรับอากาศให้ด้วยนะคะแล้วก็มีไมโครเวฟให้ด้วยนะคะราคาแบบนี้กับรายละเอียดทั้งหมดที่นำเสนอไปกูรูช่วยวิเคราะห์หน่อยค่ะ
พี่คิดว่า เรื่องหลักเลยสำหรับโครงการนี้นะ
อืม
ที่เป็นข้อเด่นมากๆเลยก็คือในเรื่องของทำเลที่ตั้งโครงการ
ถูกต้อง
เพราะว่าโครงการนี้ถือเป็นโครงการใหม่โครงการเดียวที่ตั้งอยู่บนถนนพัทยาสาย 2 ยังอยู่ห่างกับชายหาดเพียง 350 เมตรเพราะฉะนั้นเนี่ยเดินไปได้สบายๆ
นั่นสิ
แล้วโครงการนี้นะอยู่ใกล้ห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยา เรื่องที่ 2 ก็คือในเรื่องของตัว Project Concept นะ
อืม
ที่เป็นเรื่องเด่นมากๆก็คือเรื่องของ Sky Facility นี่แหละ
ถูกต้อง
เพราะว่าเราสามารถที่จะใช้ Facility ที่อยู่บนยอดตึก แล้วก็สามารถจะได้บรรยากาศของความพักผ่อน มุมมองของไม่ว่าจะเป็นภูเขาหรือทะเลได้อย่างเต็มอิ่มเลยจาก Sky Facility เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของราคาที่แนนบอกคุณผู้ชมไปนะว่าราคาที่นี่เนี่ยประมาณสัก
อื ม ค่ะ
70,000 กว่าๆเท่านั้นต่อตารางเมตร ก็ถือว่าคุ้มค่ามาก คุณผู้ชมนะครับที่ชอบบรรยากาศแบบนี้ แล้วก็ต้องการที่จะซื้อที่พักอาศัยเพื่อ พักอาศัยเป็นลักษณะของรีสอร์ทสำหรับครอบครัว
อืม
นะหรือแม้แต่จะซื้อลงทุนก็เหมาะมากสำหรับที่นี่พี่อยากจะเน้นย้ำว่าที่นี่เนี่ยด้วยราคาด้วยการผลตอบแทนการลงทุนน่าจะดีมากๆ
เอาเป็นว่าถ้าหากคุณผู้ชมคนไหนนะคะสนใจนะคะกับการลงทุนหรือว่าจะต้องการซื้อเพื่ออยู่อาศัยพักตากอากาศในวันสบายๆนะคะก็สามารถที่จะมาที่โครงการได้เลยนะคะมาลองพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่ดูชมห้องตัวอย่างจริงๆจะบอกว่าเมื่อกี้แอบไปดูห้อง two bed ก็สวยมากๆเหมือนกันเลยเอาเจ๋งมากคุณผู้ชมค่ะลองมาดูนะคะแล้วก็จะได้ตัดสินใจได้ค่ะส่วนถ้าหากคุณผู้ชมนะคะต้องการจะชมรายการย้อนหลังไม่ว่าจะเป็นเทปนี้หรือว่าเทปก่อนหน้านี้ที่เราเคยออกอากาศไปแล้วนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปชมกันได้ค่ะทั้งทาง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage ของรายการนะคะตามที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยค่ะส่วนวันนี้ค่ะพี่เมฆค่ะหมดเวลาของเราสองคนแล้วค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับพบกับเราสองคนได้ใหม่ทุกบ่ายวันเสาร์เวลาดีๆอย่างนี้นะครับทาง TN24
ค่ะส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มา